สวัสดีค่ะ แม้ว่าภาษาไทยจะเป็นภาษาประจำชาติที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ก็มีหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ คนสื่อของเราวันนี้ค่ะ เป็นคนสื่อที่ใฝ่ฝันอยากจะทำงานสื่อตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ จึงหมั่นฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้เขาพร้อมที่จะรับมือกับการทำงานทุกรูปแบบ คุณโบลิ่งปริศนากัมพูสิริค่ะ
โบลิ่ง ปริศนากัมพูสิริ คนสื่อสารไทยของเราวันนี้เป็นสาวสวยที่มีผลงานพิธีกรและผู้ประกาศข่าวมาแล้วมากมาย แต่เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เมื่อได้รับตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จริงๆโบลิ่งว่าภาษาไทยเกี่ยวข้องกับทุกคนที่เป็นคนไทยอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ต้องอยู่หน้ากล้องแบบโบลิ่งหรือว่าอาชีพคนอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยโบลิ่งว่าการใช้ภาษาไทยที่ดีมันจะสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองได้ค่อนข้างเยอะอย่างโบลิ่งเองประกวดนางสาวไทย โบลิ่งว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งที่กรรมการเขามองเห็นเราก็อาจจะเพราะว่าเราพูดภาษาไทยได้อย่างถูกต้องแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำค่ะแล้วมันก็ทำให้โอกาสอื่นๆได้ตามเรามายิ่งตอนนี้ทำงานอยู่หน้ากล้องก็ มีความจำเป็นนะคะเพราะว่าเราเหมือนกับตัวแทนเป็นแบบอย่างของคนใช้ภาษาไทยให้กับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะส่วนตัวนะคะคิดว่าการใช้ศัพท์แสลงมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบผิดมากมายอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักกาลเทศะที่จะใช้ค่ะโบลิ่งมองว่าภาษามันคือแฟชั่นสมัยนี้เด็กๆอาจจะมีคำบางคำที่แบบเหมือนใช้กันในหมู่วัยรุ่นก็ใช้ได้ถ้าเกิดคุณใช้ในภาษาพูดใช้กับเพื่อนแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ต้องใช้ภาษาอะไรที่มันเป็นลักษณะของทางการหรือว่าต้องพิมพ์โพสต์ผ่านอินเทอร์เน็ตที่มีคนเห็นเยอะๆหรืออะไรแบบนี้ก็อยากจะให้เขาใช้ให้ถูกต้องจริงๆมันเป็นเรื่องไม่ยากค่ะแต่ว่าเราใส่ใจลงไปนิดนึงเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยอนุรักษ์ภาษาไทยได้อะค่ะโบลิ่งว่าเราเกิดเป็นคนไทยนะคะภาษาไทยก็เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเพราะฉะนั้นในฐานะคนไทยเราก็ควรจะภาคภูมิใจในภาษาของเรานะคะแล้วก็ใช้ให้ดีใช้ให้ถูกค่ะเพื่อให้ลูกหลานเราได้รู้จักกับภาษาไทยที่ถูกต้องที่สวยงามเหมือนที่บรรพบุรุษเราได้สร้างเอาไว้ค่ะ
เรามีภาษาไทยเป็นภาษาของเราเองอะพี่เราก็ไม่ควรจะไปดัดแปลงให้มันผิดไปจากที่เราเคยเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือต้องสอนต้องปลูกฝังให้เขาแบบเฮ้ยเป็นภาษาของเราให้แบบให้รู้คุณค่าเออให้รู้คุณค่าในแบบภาษาของแบบประเทศของเราเองของวัฒนธรรมของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเลยค่ะ ถ้าเราได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้อง ถ้าเราอ่านผิดเขียนผิดหรือว่าพูดผิด ก็แก้ไขให้ถูกต้องได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็ช่วยรักษาภาษาไทยได้ ตามแบบฉบับของสื่อสารไทยค่ะ